Honda Accord จัดทรงหล่อๆบอกเลยนะคะ ใครพลาดคันนี้ไม่มีอีกแล้ว มาดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลย นี่เลยค่ะกับ Honda Accord ปี สองพันสิบเอ็ด เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ตัว อี แอล ไอ วี Tech คันนี้นะคะ มาในราคาสุดพิเศษเช่นเดียวกัน สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สีดำเท่ๆ จัดทรงหล่อๆนะคะทำมาแล้วเรียบร้อยแต่บอกเลยนะ เครื่องเดิมเดิมทุกอย่างเดิมๆหมด และที่สำคัญรับประกันตัวรถไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ คันนี้ได้ไปเลยนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเด็ดขาดจัดไฟแนนซ์ได้เต็มกู้ได้เกินมีเรทดอกเบี้ยพิเศษ นี่เราดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะโฉมตัวปี สองพันสิบเอ็ด นะ ตัวด้านหน้าของเขานะจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าโครเมียมโลโก้โครเมียม ส่วนไฟนะคะ ลูกค้าดูนะ ไฟใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ จะมีไฟฮาโลเจนด้านในนะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะ ลูกค้าเจ้าของเก่านะเขาแต่งแม็กแฟชั่นมาเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ยางปีใหม่พร้อมใช้งานแน่นอนลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าอุ้ยรถปี สิบเอ็ด ยางจะเป็นยางเก่าหรือเปล่านะคะ ก่อนออกเรามีดูแลให้สบายใจหายห่วงได้ยางปีใหม่แน่นอนนะคะ ตัวเปิดหรือว่าตัวด้านบนนะคะ ขอบเขาก็จะเล่นโครเมียมมานะคะด้านหลังนะคะนี่เลยตัว Honda เขานะคะ นี่เครื่อง สองจุดสี่ ไอ วี Tech ของเขาเนาะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุดนะคะ และที่สำคัญนะนี่เขาแต่งตัวท่อมาแล้วเรียบร้อยนะคะ จะเป็นท่อไทเทเนียมด้านล่างนะ อันนี้ก็เป็นของนิโต้เขานะคะอ่ะแล้วเราลองเปิดดูด้านในกันบ้างดีกว่า ตัว Accord นะเขาก็จะเทียบเท่าถ้าเป็นรุ่นเดียวกันก็คล้ายๆ Camry เนาะ body ตัวรถค่อนข้างยาวใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตัวด้านหลังของเขาก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ ได้พาไปดูความเรียบร้อยด้านในดีกว่าค่ะปะ นี่เลยเข้ามาดูด้านในกันก่อนเลยนะคะ นี่ที่เข้ามานะบอกเลยว่าลูกค้าเก่านะเขาก็จะติดตัว Defi มาแล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในของเขานะคะ ก็จะเป็นสีเบจสีครีมนะ ทั้งด้านบนเพดานด้านบนแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ด้านหน้าคอนโซลด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ ก็จะแต่งเป็นตัว Kevlar แบบนี้เลยนะคะอ่าช่องใส่ของปกติทุกอย่างนะ ช่องแอร์สี่ช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีจอ Android นะคะ นี่เลยนะ ก็ติดมาเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะ แล้วก็จะมีจอด้านบนนะคะ ก็จะโชว์ในเรื่องของการขับขี่ของลูกค้านะคะ ก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้เลยนะคะ ส่วนตรงกลางตรงนี้จะเป็นโหมดแอร์นะคะ เลือกปรับใช้งานกันได้เลย คอนโซลกลางของเขานะ จะเป็นลายไม้ทั้งแผงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีม่านนะคะ ซึ่งใช้งานได้ปกติอ่าจากตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีช่องใส่แก้วน้ำนะคะ เล็กๆตรงนี้นิดนึง ที่พักแขนทุกอย่างก็คือเรียบร้อยมาก จะมี power outlet อยู่ด้านใน แล้วก็ที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ ซ่อนๆอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เรามาดูด้านหน้าบ้างดีกว่า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยลายไม้เหมือนกันนะคะ ถือว่าเรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ส่วนตัวเบาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าสองฝั่งนะคะ ส่วนใครที่จะเลือกปรับ set memory นะ ก็ฝั่งคนขับนะคะ ก็สามารถ setting ได้นะ จะเป็นสองความจำนะคะ ก็จะเลือกปรับได้สองความจำแบบนี้เลยนะ ที่ให้ดูตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไร มากเนาะในส่วนของตัวเบาะชอบมาก คือเบาะไม่ช้ำไม่โทรมแล้วก็ยังตึงๆอยู่ด้วยนะ ได้มาเป็นเบาะหนังด้วยนะคะรองรับสรีระแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่ขาดด้วยนะ อันนี้ก็คือดีเลยเจ้าของเดิมเขาดูแลดีพอสมควรเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าค่ะปะนี่เลยมาลองดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ก็จะมีแอร์นะ จุดสังเกตเลยนะคะ จะมีแอร์นะ มาจนถึงฝั่งคนนั่งด้านหลังนะคะ เพราะเป็นแอร์แบบแยกออกมาจากตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ อันนี้ก็แยกซ้ายขวาเหมือนกัน ก็จะมีไฟนะทุกจุดเลย อันนี้ใช้งานได้ปกติเนาะรถระดับผู้บริหารนะคะเขาก็จะมีที่พักแขนที่เท้าแขนแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องนะที่สามารถเปิดไปหยิบของด้านหลังได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Accord นะ ตัว Camry นะคะ ก็จะเหมือนเหมือนกัน Nissan Teana นะคะ segment เดียวกันเนาะ ส่วนตัวเบาะนะคะ เรียบร้อยดีที่สำคัญเจ้าของเดิมนะคะ เขาก็จะใส่พวก พรมดักจับฝุ่นนะคะ แล้วก็จะมียางปูพื้นด้วยนะ ที่เขาให้มาถือว่าเป็นคนที่รักรถพอสมควรเลยนะคะอ่ะใครที่สนใจนะคะให้ฝากคันนี้ไว้หน่อย Honda Accord เครื่อง สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ตัว อี แอล นะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจให้ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะคะ หรือว่าโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม หรือเข้ามาชมรถได้เลยที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ฝาก Accord คันนี้ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย